สวัสดีค่ะ Miss Indy Asia วันนี้จะพามากินอาหารไทยที่ร้านทะเลไทยนะคะ เป็นร้านอาหารไทยอยู่ที่ยียันหมาเถ่า Fisherman Wharf นะคะมาเก๊าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ <laughs> คุณดูวิวสิคะวิวค่ะวิวหลักล้านค่ะ อันนี้คือวิวข้างนอกนะคะ ฮัลโหล เรานั่งโต๊ะไหนกันดี เอาโอ้โห เมื่อกี้พนักงานคนไทยนะคะ <laughs> หน้าเต็มจอเลยค่ะเมื่อกี้ วิวหลักล้านค่ะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะจะเป็นท่าเรือที่จะข้ามฝั่งไปฮ่องกงนะคะ อันนี้จะเป็นมาเก๊านะคะ มาเก๊า to ฮ่องกงนะคะเฟอร์รี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยนะคะ อันนี้พนักงานเรานะคะจาก Thailand นะคะ
สวัสดีค่ะ
we have staff from Thailand นะคะ เชฟแล้วก็กุ๊กก็ from Thailand นะคะ
เยี่ยไทยแลนด์ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ มามาเก๊ากลัวพูด ภาษาจีนหรือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะเรามีพนักงานคนไทยค่ะ โอเค มาสั่งกันเลยค่ะ เอาผัดไทย
ผัดไทยนะคะ
ต้มยำกุ้ง
เอาเป็นทะเลหรือว่ากุ้งใหญ่พี่
กุ้งใหญ่แซ่บบ่
กุ้งใหญ่ไม่แซ่บ
บ่แซ่บเอากุ้งอย่าง <laughs> เอาทะเลค่ะ
เอาทะเล ค่ะ
แอดมินอยากกินอะไรนะปลาหมึกใช่ไหมแล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
อือฮะ
ที่นี่ขึ้นชื่อจะเป็นปลาดุกผัดเผ็ดนะคะ
ปลาดุกผัดเผ็ดก็ได้ค่ะ
ปลาดุกผัดเผ็ดกินหมดไหมเนี่ยสองคน
กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านนะคะตาเป้าค่ะ
ตอนนี้มีน้ำแล้วมีเส้นแล้วมี กับข้าวแล้ว
หอยลายผัดหอยลายไหมเอาผัดหอยลายด้วยค่ะ
ผัดหอยลาย
เอาข้าวไหมคะ
ข้าวเปล่าเนาะ
ท่านผู้ชมเอาข้าวไหมคะ <laughs> ข้าวเปล่า ข้าวเปล่าจานหนึ่ง
ข้าวเปล่าหนึ่งจาน
แล้ว น้ำล่ะเอาไหม
น้ำเป็นโปรโมชั่นค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
<gasps>
แต่มะพร้าวนี่จะไม่แถมหวานมาก
ไอ้ยะ
แล้ววันนี้ส่งท้ายคลิปจะมีแถมของหวานนะคะวุ้นกะทิกับมะม่วงมัน
อู้
สำหรับแขกพิเศษ
very good ค่ะ เอา Coffee ค่ะ
Coffee เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้
เย คาปูชิโน่คาปูชิโน่เย็นค่ะ
คาปูชิโน่เย็น
แอดมินกินอะไรคะน้ำอะไรคะ แอดมินน้ำมะพร้าวอ่อนไหม เอาน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วก็เอาชานมเย็นค่ะ
ชานมเย็นหนึ่งคาปูชิโน่เย็นหนึ่ง
ชาไทย yes
มะพร้าวหนึ่ง
yes
น้ำเปล่าพี่เอาไหม
เอาค่ะ เอาหมดเลยค่ะ หิวค่ะ หิวข้าวมากเลยค่ะตอนนี้
So good.
อุ้ยเมนูอาหารเยอะแยะเลยอะ ลาบก็มีเนาะ
ลาบหมูค่ะ
อ๋อ งั้นพอก่อนเนาะ <laughs> พอก่อนค่ะ
กินไม่หมดแน่นอน ปลาดุกผัดเผ็ดใส่กะทิไหมคะ
ใส่ไหม ใส่ไหมคะแอดมิน
ใส่ไหมคะ
แอดมินกินไหม ไม่ใส่
ไม่ใส่
โอเค ไม่ใส่
รสชาติคนไทย people เลยนะคะโอเค
Yes thank you ตอนนี้น้ำของเราก็มาเสิร์ฟนะคะ น้ำเปล่าอุ้
โอเคค่ะอันนี้เป็นชานมเย็นค่ะ
ยชานมเย็นของฉันค่ะทุกคน
Come from Thailand
ชานมเย็นหอมๆ
Coconut made in Thailand
ชิมก่อนนะ
แสบเนาะ
ทำไมไม่หวานคะ
อุ้ยน้ำจิ้มน่ากินมาก
ยังไม่ใส่น้ำตาลเขาแยก
อ้าวเหรอ
โอ้ my god you get it
ที่นี่เขา แยกค่ะ
เอาเหรอ
สิ
I have to put sugar ค่ะseparate sugar มาให้ฉัน ฉันไม่รู้ <laughs> มันไม่หวาน
เป็นน้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อม เออมีนม
เหรอคะ
You try first.
หนูมีนมเย็นไหมคะ
ใครทำเนี่ยชานมเย็น
อันนี้แหละค่ะชาอ๋อสีชมพูใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังพี่กินน้ำอันนี้ก่อน
สีชมพูไม่มีมีแต่สีส้ม
พี่ กินอันนี้ก่อน
ก็อร่อย
ถ่ายยังเนี่ยฉันได้โห เกี่ยวอะไรวะ
เอาถ่ายก็ได้ หอมชื่นใจ มะพร้าวอ่อน from Thailand อันนี้ก็คือปลาหมึก ย่างสดๆ ตัวใหญ่ๆ ค่ะ อันนี้ผัดไทยค่ะ ร้านนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่นะคะ ผัดไทย อันนี้ผัดหอยลาย สดๆ หอมๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้มยำกุ้งนะคะ ส่วนนี้ก็ ไอซ์คาปูชิโน่ค่ะ กาแฟเข้มมาก หอม คงนอนไม่หลับอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามารับประทานกันเลยนะคะ กินอะไรต้มยำกุ้งแล้วกัน ไม่ใช่สิต้มยำทะเล ต้มยำทะเลก็จะมีเห็ดเนาะ เห็ดปลาหมึก กุ้ง ต้มยำทะเลค่ะ หอมเฮิร์บ ต้มยำอ่ะเนาะ อร่อยรสชาติแบบเข้มข้น พากันมาเที่ยวมาเก๊านะคะ อย่าลืมมาแวะทานนะคะ ร้านทะเลไทยที่ ยียันหมาเถ่า Fisherman Wharf ร้านเขาเปิดมานานแล้วนะคะ มาเที่ยวมาเก๊าไม่ต้องกลัวว่าไม่มีร้านอาหารไทยนะคะ คุณคะช้อนฉันอยู่ไหน <laughs> ช้อนอยู่นู่น มาค่ะ หอยลายค่ะ ผัดหอยลายอ่ะ เคยมากินครั้งหนึ่งที่ร้านเขานี่แหละ ฉันชอบมากเลย <laughs> ฉันก็เลยต้องสั่งผัดหอยลาย
อืม
อร่อยอ่ะ ฉันหิวข้าวด้วยอ่ะ คุณ โอเค ฉันจะกินผัดไทย เอา เราไม่ปรุงเนาะ เราแค่บีบมะนาวเนาะ
อือฮึ
อันนี้ผัดไทยค่ะ อ๋อ เอาข้าวออกไป เอา
ไม่ใส่
หอยลาย หอยลายยังไม่ตาย
เฮ้ยยังมีอะไรอีกอ่ะอ๋อปลาดุก
อ้าว ผัดปลาดุก ขอบคุณค่ะ
อืมน่าขาใหญ่มาก
คุณ ผัดปลาดุกเพิ่งมาค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
อืม
ผัดปลาดุก โอ้โห ร้อนๆเลยค่ะ กินเลยไหม ชิมเลยค่ะ อร่อย แอดมิน delicious อร่อยมาก
เนี่ยทุกอย่าง
หัวเสกหัวเสก ปลาหมึกเป็นไงบ้าง
ดูถึงเครื่องมาก
ใช่ถึงเครื่องมาก แล้วร้านเขาก็จะมี คาราโอเกะ มีห้อง VIP ห้องส่วนตัว ข้างในนี่ยังไม่ได้ไปถ่ายในร้านนะ ข้างในร้านที่แบบเหมือนจะถ้าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้ไปนั่งข้างในได้ ห้องแบบเป็นห้องส่วนตัวจัดปาร์ตี้จัดงานวันเกิด อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ห้อง VIP เขาบอกว่าเขาจะเปิดประมาณ5 โมงอะ ห้องส่วนตัวข้างบนอะเขามีห้องคาราโอเกะ
ก็ถ่ายตรงข้างล่างก่อน ตรงถ่ายอะข้างในห้องอะเวลาฝนตกเราก็ไปข้างใน
อร่อย ยังไม่ได้กินปลาหมึกโชว์เลยค่ะ นี่นะคะ ปลาหมึกย่างค่ะ อันนี้ซีฟู้ด ไทยสไตล์นะคะ เผ็ดเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาหมึกเด้งๆ กรอบๆ ผัดปลาดุกอร่อย <laughs> อร่อยมากเลย
ลูกมาก
โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูของหวานเนาะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนเขาจะให้ของหวานฟรีด้วย อะไรคะ
กะทิค่ะ
อ๋อวุ้นกะทิ โอ้โห
อันนี้มะม่วงมันค่ะ
มะม่วงมัน
เกี๊ยวเสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บอีหลีเด้อ
พนักงานที่ร้านเขาน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้วุ้นกะทิค่ะ วุ้นกะทินะคะ หอมหอมหวานหวานๆช้อนไม่มีนะคะ หยิบกินเลยก็ได้ <laughs> หากิน วุ้นกะทินะคะ ของหวานค่ะ dessert ค่ะ ไทย dessert หอม มัน แอดมินชิมก่อน
อ๋ออร่อย
มันเป็นมะม่วงมันเหรอ
ไม่สูเดี๋ยว
แอดมินใช้มือหยิบเลยค่ะ ฉันยังใช้มือหยิบเลยเมื่อกี้ แอดมินใช้ส้อมทำไมคะ ถือด้วยค่ะแอดมิน
ใจ
ไม่ทันแล้วค่ะคุณ
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันจะได้ล่าง
บ่เป็นหยัง
เขาบอกว่าบอเป็นหยัง
แซ่บบ่
<laughs> อร่อย
ฉันจะวางอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่เห็นกินเลย
อันนี้มะม่วงมันค่ะ
พี่ไม่กินปลาดุกไง
จิ้มพริก
อันนี้อร่อยมาก เนาะ
Yes
น้องเก็บจังเลยลูก
very delicious มะม่วงซื้อจากไหนคะอร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ร้านต้นค่ะ
จริงเหรอ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านต้น
อร่อยอร่อย
เอาจะถือเจ้าของไหมล่ะ
เบื่อแอดมินมากเลยอ่ะ กินเยอะนะแอดมินอ่ะ Mango ไทย mango กินกาแฟอ่ะ โอเค งั้นเราก็ enough โอเคนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Miss Indy ด้วยนะคะ See you next video ค่ะ Miss Indy Asia ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมข้างในร้านนะคะ อันนี้จะเป็นข้างในร้านค่ะ บรรยากาศ
12點半嗬。你想坐出邊定入邊？
บรรยากาศในร้านทะเลไทยค่ะ ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชั้น2ข้างบนค่ะ ก็จะขึ้นกระไดขึ้นไปนะคะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ เราจะขึ้นไปที่ห้องอะไรนะ ห้องคาราโอเกะ VIP ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บุ๊กจองห้องปาร์ตี้ จัดงานวันกงวันเกิดนะคะ
เป็น
ขึ้นลิฟต์เหรอคะ
ค่ะ
เปิดประตูได้ค่ะ โอ้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้างในของร้าน
กดลิฟต์ค่ะ
ของร้านทะเลไทย
VIP
VIP เป็นห้อง VIP ห้องส่วนตัว ห้องคาราโอเกะ ขึ้นลิฟต์แล้วค่ะ ห้องจัดงานวันเกิด จัดปาร์ตี้สังสรรค์อ๋อ ขึ้นกระไดมาก็จะเป็น ขึ้นกระไดมาก็จะเป็นตรงนี้นะคะ นี่ขึ้นกระไดก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าไม่ขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นกระไดตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นบาร์ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาชมห้อง VIP ของร้านทะเลไทยนะคะ เป็นห้องร้องเพลงคาราโอเกะ ร้องเพลงได้ทั้งไทยและจีนนะคะ บรรยากาศห้องค่ะ สามารถมาจัดงานวันเกิด จัดปาร์ตี้สังสรรค์งานต่างๆ ได้นะคะ ห้องใหญ่ค่ะ อันนี้ข้างนอกมันจะสะท้อนแสงแล้วก็เห็น มองเข้าไปข้างนอกก็จะเห็นเป็นทะเลนะคะ ทะเลแล้วเป็นข้างล่างของร้าน ร้านทะเลไทยมาเก๊าค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะ เห็นทะเลมาเก๊า อันนี้คืออะไรคะแอดมิน อันนี้คือเมนูนะคะ เราดูเมนูกันก่อนนะคะ It's a menu
ร้านทะเลไทย The beautiful picture.
โอ้ยผัดหอยลายน่ากินมากเลย โหเมนูเขาเยอะมากเลยอ่ะคุณ
ใช่ ดูน่ากินนะ
เออ
เขาทำรูปภาพได้สวยนะ
ทำรูปภาพอย่างเงี้ยดีเนาะเหมาะกับพวกต่างชาติแล้วก็แบบ
สวย สวย
ให้เขาเห็นเลยว่ามันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเป็นเมนูภาษาอังกฤษแล้วก็แบบมีแต่ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นแล้วรูปลักษณ์ลักษณะว่าข้างในเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
น่ากิน แต่ส่วนใหญ่เมนูไทยมันก็จะดูเคลียร์ มีทั้งจีน มีทั้งภาษาอังกฤษ มีทั้งภาษาไทย แล้วก็ picture ก็ look very beautiful
เนาะเขาทำสวยเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะไปของหวานแล้วเนาะ
snack
ของหวาน
พวกของกินเล่น
เออ อันนี้มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง หมดแล้วมั้ง